อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะไหว้พระอาทิตย์สเทวาเชิญเสด็จลงมา รักษาอายุข้าพเจ้าไว้ได้ หกปีเวียนรอบในราศี เมษพฤษภเมถุนกรกฎ สิงห์กันตุลพิจิก ธนู มังกรกุมมินต้องรักต้องจันต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไร ขอ ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปาอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะไหว้พระอาทิตย์สเทวาเชิญเสด็จลงมา รักษาอายุพระเคราะห์ตัวกลางต้องพระเคราะห์ตัวในต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มเสนียดจันไร
ที่นี่คือห้องพระที่บ้านนะคะ เป็นห้องพระเล็กๆ เป็นมุมสงบมุมส่วนตัว เราบูชาพระด้วยไม้มงคล ไม้สดนะคะ ไม้มงคล และ มีทั้งเป็นต้นใบ เงินไหลมาเนี่ยเป็นพันใหญ่นะคะ เขาเรียกว่าพันห้าหู เราเอามาเสียบไว้ใส่น้ำไว้เนี่ยเขาจะอยู่ได้นานเป็นเดือนๆเลยค่ะ นี่สามเดือนแล้วนะคะ ไม่เหี่ยวไม่เฉานะคะ แล้วก็มีไผ่กวนอิม มีดอกพุธเศรษฐี ดอกเข็ม เราก็จะเวียนเวียนกันมานะคะ อันนี้คือรวยไม่เลิกค่ะ อานิสงส์ของการบูชาด้วยไม้มงคลนะคะ แล้วก็ดอกไม้สดเนี่ยทำให้ชีวิตของเราสดชื่นและเป็นมงคลนะคะ ถ้าเราบูชาด้วยดอกไม้สดที่ซื้อจากตลาดเนี่ย มันจะมีสารพิษ ตกค้างเยอะมากเลย ดังนั้น เอ่อ เราใช้ของบริสุทธิ์อันนี้นะคะ ถ้าไม่มีมาดอกไม้มงคลหรือดอกไม้สดเนี่ย เราก็กราบพระด้วยมือสิบนิ้วของเราก็ได้ค่ะ และ ผลพลอยได้ที่เห็นได้ชัดเลย ที่เราใช้ดอกไม้สด และไม้มงคลบูชาพระนะคะ การเงินคล่องมือราบรื่นมากเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะ ถ้าเราขายออนไลน์นะคะ เราขายคนไม่รู้จักอ่ะ ลูกค้าเราจะได้ลูกค้าที่ดี โอนง่ายโอนไวบอกราคาเท่าไหร่ไม่ต่อสักคำค่ะ พอแจ้งยอดปุ๊บโอนปั๊บของยังไม่มาเลยค่ะ บางคนนะถ้าเป็นลูกค้าประจำเนี่ยเขาโอนมาก่อนเลย แล้วก็ไลน์มาสั่ง เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ นี่คืออานิสงส์ของ ของการที่เราทำนะคะ เราทำสิ่งใดเราก็ได้สิ่งนั้นนะคะ แล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมัน Amazing มากเลย คือการทวงหนี้ คืออันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะคะ เราไปกู้ธนาคาร แล้วก็ค้ำกัน กู้กันสองคนนะ สามคนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกันค้ำประกัน ที่แอดมินกู้มาเนี่ย ครึ่งหนึ่งของอีกสองคน เราค้ำอยู่สองคนนะคะ แล้วสองคนนั้นก็มาค้ำเราแบบนี้ค่ะ ปรากฏว่า อ่า เพื่อนที่เป็นผู้ร่วมกู้ด้วยกันเนี่ย เขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาวิทยาลัยนะคะ อายุประมาณ ยี่สิบแปด หรือ สามสิบ ประมาณเนี้ย เขากู้ไปล้านสอง <coughs> ปรากฏพอได้เงินกู้เขาลาออก ลาออกแล้วหายไปเลยค่ะ หายไปเลย ธนาคารก็ทวงเราสิคะ เพราะเราค้ำนี่ ถูกไหมคะ เราก็ทวงผู้ค้ำสองคน แต่ผู้ค้ำอีกคนหนึ่งเขาก็กู้เยอะเหมือนกัน เขากู้ล้านสอง แล้วเขาก็หักเงินเดือนเขา เยอะด้วย เงินเดือนก็ไม่พอให้หัก อย่างเงี้ยนะคะ แต่ยังไงก็ตามอ่ะ เราก็ต้องใช้อยู่ดี เขาก็จะเอาหนี้นั้นโอนมาโปะที่เรานะคะ ถ้าเป็นคนอื่นทั่วไปอ่ะ โดนโกง โดนหนีหนี้ โดนเบี้ยวหนี้เนี่ย ทำไงรู้ไหมคะ ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ย นั่งด่า นั่งแช่ง จุดธูปแช่งอะไรสารพัดที่จะกระทำ ส่ง เอ่อ ตามหรือตามทวง แต่ว่าเนี่ย เรา จะแก้ปัญหาได้ง่ายมากเลย อยากจะแชร์ให้ฟัง ไม่ต้องทวงค่ะ ไม่ด่า ไม่แช่ง เพราะถ้าไปด่าแช่งเขาอ่ะ ให้ อ่า มีอันเป็นไปล้มละลายหมดเนื้อหมดตัวเจ๊งอะไรต่างๆเนี่ย ก็เท่ากับเราแช่งตัวเองถูกไหมคะ เพราะถ้าเขาล้มละลายเขาเจ๊งขึ้นมาเนี่ย เขาก็ไม่ใช้หนี้เราอยู่ดีอะค่ะ ไม่ใช้หนี้ธนาคารนะคะ หนี้นั้นก็เป็นของเราอยู่ดี เพราะฉะนั้น ทำแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องฟ้องนะคะ ไม่ต้องตามทวงด้วยค่ะ แล้วไม่ต้องแฉไม่ต้องประจานค่ะ สวดมนต์แผ่เมตตาค่ะ แผ่เมตตาเลย นี่ค่ะ บทนี้คือบทเมตตาใหญ่นะคะ มีความยาวประมาณคือหลายหน้าอยู่แหละ ถ้าหนังสือเล่มนี้ก็เกือบสิบหน้า ใช้ตบะ ใช้สมาธิ แผ่เมตตาใหญ่นี่คือแผ่ไปทั้งหมด นะ ทุกทิศทุกทาง สวดมนต์ และที่สำคัญก็คือ อิติปิโสถอยหลังค่ะ สวดด้วยตบะนะคะ สวดด้วยตบะ แล้วก็สวดคาถาเงินล้าน นึกถึงเขา แล้วก็สวดมนต์ แผ่เมตตา ขอให้เขาเนี่ยได้เงินนั้นไป แล้วก็ไปลงทุนธุรกิจอะไร ขอให้รุ่งเรืองร่ำรวย แล้วก็กลับมาใช้หนี้ธนาคาร เชื่อไหมคะ ปีกว่าๆ เขากลับมาจริงๆ ติดต่อธนาคารกลับมากลับมาเคลียร์หนี้เลย นี่คืออานิสงส์นะคะ ตอนนี้ธนาคารไม่ฟ้องแล้วค่ะ หนี้ทุกอย่างเขารับเองแล้ว เขามาเคลียร์แล้ว เรียบร้อย เห็นไหมคะ ถ้าเราไปฟ้องเขาเนี่ยใช้เวลาเป็นปีเหมือนกัน เสียเงินเสียเวลาเสียค่าทนาย อันนี้ไม่เสียอะไรเลยค่ะ นั่งสวดมนต์นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ที่ท้ายลิงก์นี้นะคะว่าสวดยังไง สวดให้มีตบะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิติปิโสถอยหลัง คือบทที่กลับร้ายกลายเป็นดีนะคะ แล้วก็คาถาเงินล้านค่ะ มาอีกมุมหนึ่งของไม้มงคลนะคะ หน้าบ้านเราเนี่ยไม้มงคลเพียบเลย นะผ่านจากนางเอกที่เป็น กวักมรกตแล้วก็มาดูพระเอกของเรา พระเอกของเราคือต้นนี้ เงินไหลมา พันใหญ่ค่ะ เขาเรียกพันห้าหู ต้นใหญ่ใบใหญ่ใบงามแล้วก็สูงนะคะ สูงขึ้นไปข้างบน ต้นนี้ได้ต้นสายพันธุ์มาจากพระอาจารย์ที่สำนักปฏิบัติธรรมนะคะเนี่ยค่ะ ใบเขาใหญ่ขนาดนี้ ไปปฏิบัติธรรมมาหลายปีก่อนอ่ะ พระอาจารย์เห็นปลูกไว้บอกอุ้ยเงินไหลมาต้นนี้ใหญ่ดี เลยขอท่านมา ขอมาประมาณสักสองคืบอ่ะ ตอนขอมา เป็นกิ่ง เป็นกิ่งแบบนี้ค่ะ กิ่งขยายพันธุ์เขาจะเป็นแบบนี้ เคย ตอนนั้นขอมาประมาณสองท่อนอ่ะ สองคืบ ถ้าจำไม่ผิด แล้วเอามาปลูกไว้เนี่ย หลายปีผ่านมามันก็ค่อยๆโตโตโตจนขนาดเนี้ย ขยายพันธุ์ไปหลาย หลายอันละ ยิ่งมันโตใหญ่ เงินในกระเป๋าเราก็ยิ่งโตค่ะ ถ้าจะมีเงินล้าน นี่คือเงินก้อนใหญ่นะคะ มีเงินล้าน สิบล้าน ร้อยล้าน ต้องปลูกพันธุ์นี้ค่ะ ต้นเล็กๆ ใบเล็กๆอ่ะ ไม่พอนะคะ พลังเขาไม่พอ อันนั้นก็ ก็เป็น เป็น เป็นไม้มงคลเหมือนกัน แต่ว่าบารมีมันก็เล็กลง เราปลูกไว้กับต้นวาสนาค่ะ นี่ต้นวาสนานะคะ เนี่ยค่ะ มันพันกันอยู่เลย ระหว่างวาสนากับเงินไหลมาพันใหญ่ เนี่ย พันใหญ่เพราะว่าเงินก้อนใหญ่เข้าบ้านจริงๆค่ะ ยิ่งมีดอกนะ โอ้โห ชัวร์เลยค่ะ งานใหญ่เข้า บิ๊กโปรเจกต์ได้ลูกค้ารายใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วงานก็จะสำเร็จแบบไม่ ไม่มีปัญหาไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วเงินก้อนใหญ่เงินล้านก็เข้าบ้านค่ะ เพราะนั้นถ้าใครอยากได้สายพันธุ์เนี่ย เออ ติดต่อมาได้นะคะ เนี่ยอยู่ใกล้ๆ เอ่อ เซ็นทรัลเวสเกตเนี่ย เพราะว่ากิ่งเขาขยายพันธุ์ง่าย เนี่ยค่ะ ตัดตรงข้อเนี่ยค่ะ ข้อที่มีรากเนี่ย เอาไปปลูกอ่ะ ปลูก เอาไปแช่น้ำไว้ก่อน หรือเอาไปลงถังเลยก็ได้ แล้วค่อยลงดิน ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ เหมาะที่จะปลูกลงดินนะคะ ดูต้นสิคะ โคนต้นเขาจะใหญ่ นะ โคนต้นเนี่ยเท่าข้อมือเท่าแขนแล้วค่ะ เขาไม่เหมาะที่จะปลูกในกระถาง ปลูกในกระถางก็ได้แต่มันจำกัดการเจริญเติบโต เหมือนเราจำกัดการรับเงินของเราอะ เอาแค่นี้ อ่า เยอะกว่านี้เอาไม่ได้ มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นเนาะ ปลูกแบบไม่อั้นเลยค่ะ ให้มันใหญ่ของมันไปเลย เงินไหลมาเนี่ยมันจะต้องไหลเข้าบ้านแบบไม่อั้นน่ะ เราต้องคิดแบบนั้นนะคะ อ่า ทางนู้นก็จะเป็นน้ำตก น้ำตกนี้ก็คือเหมือนน้ำตกปรับฮวงจุ้ยนะคะ เป็นน้ำตกจำลองค่ะ เสียบปลั๊กน้ำก็ไหล เสียงน้ำเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขนะคะ รอบน้ำตกนี้ก็โอ้โห สารพัดไม้มงคลเลยค่ะ แล้วจะบอกว่า เอ่อ การมีอยู่ของไม้มงคลจำนวนมากเนี่ย มันทำให้พลังในบ้านของเราเป็นพลังบวกนะคะ คนในบ้านลูกหลานน่ะจะอยู่กันอย่างอะไรอะ แฮปปี้เบิกบานมีความสุขเช้าไปเรียนไปทำงานเย็นกลับบ้านแบบเนี้ยค่ะ ไม่มีความหงุดหงิดระหองระแหงไม่มีการขัดแย้งโต้เถียงอะไรกันเท่าไหร่นัก นานมากเลยค่ะ ปีนึงก็จะคิดไม่ตรงกันสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย นี่ก็ไม้มงคลนะคะบนโต๊ะ นี่คือโต๊ะเช็คอินโต๊ะ จิบกาแฟ <laughs> เวลาว่างๆก็มานั่งตรงนี้ค่ะ จิบกาแฟชมต้นไม้ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ความสุขของเรามีอยู่ใกล้ๆตัวเราหาง่าย ไม่ต้องไปแสวงหาจากใครที่ไหนเลยนะคะ อิมินาบุญญกัมเมนะ ขออาราธนาบุญบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตั้งแต่สมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมบิดา มาจนถึงพระพุทธเจ้าสมณโคดมองค์ปัจจุบัน บารมีแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกและพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้กระทำสำเร็จแล้วสะสมไว้ ทั้งในวันนี้ในชาตินี้และในอดีตชาติทุกภพทุกชาติ ขอจงไปค้ำจุนอุดหนุนบิดามารดาของข้าพเจ้าในภพชาติปัจจุบัน และบิดามารดาของข้าพเจ้าในอดีตชาติทุกภพทุกชาติที่ยังเวียนว่ายอยู่ในสังสารวัฏ จงไปค้ำจุนอุดหนุน ลูกหลาน ญาติมิตร ผู้เกิดในตระกูลพาณิชย์ผลตระกูลสวาสุและตระกูลช่างบุ ทุกภพทุกภูมิ มิตรรักเพื่อนสนิททั้งหลาย เพื่อนสาราสัตว์น้อยใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์ที่สละชีวิตเลือดเนื้อให้เป็นอาหารของมนุษย์ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโพสพ นางตานี นางตะเคียน ท่านพญายมราช นายนิรยบาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ สิริพุทธอมาตย์ ชั้นจาตุมหาราชิกาเบื้องบนสูงสุดจนถึงภควพรหม และเบื้องล่างต่ำสุดตั้งแต่โลกันมหานรกอเวจีขึ้นมา จนถึงโลกมนุษย์สุดรอบขอบจักรวาลอนันตจักรวาล คุณพระศรีรัตนตรัยและเทพยดาทั้งหลาย ตลอดทั้งอินทร์พรหมยมยักษ์ครุฑนาคา พระเพลิง พระพาย พระพิรุณ ดวงจิตทั้งหลายที่แวดล้อมอยู่ณบริเวณสถานที่แห่งนี้ ดวงจิตทั้งหลายที่อยู่ในทุกแห่งทุกที่ที่ข้าพเจ้าเคยผ่านมาผ่านไป ดวงจิตทั้งหลายที่ติดอยู่ในห้วงวิบากกรรมและสัญญากรรม ทั้งที่เป็นคนที่รู้จักและไม่รู้จัก ทั้งที่เป็นญาติและมิใช่ญาติ ทั้งที่เป็นมิตรและมิใช่มิตร ตั้งแต่สมัยพุทธกาลและพุทธันดร ขอให้ท่านทั้งหลายจงหลุดพ้นจากสัญญากรรมและวิบากกรรมเหล่านั้นไปสู่ภพภูมิที่ดี และให้เป็นเสมือนหนึ่งญาติมิตรกับข้าพเจ้า มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าจักได้รับต่อจากนี้ไป จนกว่าท่านและข้าพเจ้าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน พุทธังอนันตังนิปปัช นิปปัชโยโหตุ ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจที่ข้าพเจ้าได้เป็นแม่ จงไปดูแลคุ้มครองลูกหลานของข้าพเจ้าทุกคนให้มีความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม สิ่งที่ดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งที่ร้ายขอให้กลับกลายเป็นดี จงมีความสุขความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงาน การเงิน การเรียนและความรักเป็นไปในทางที่ดีสมดังที่ใจปรารถนาโดยง่ายโดยไวด้วยเถิด แผ่เมตตาให้กับตนเอง อหังสุขิโตโหมิ นิทุโกโหมิ อุปัชโยโหมิ อเวโรโหมิ อโรโคโหมิ อเนโคโหมิ มหาปุญโญโหมิ มหาลาโภโหมิ สุขีอัตตานังปริหารามิ เมื่อสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จแล้ว เราก็จะลาอาหารของพระพุทธอันนี้ เสสังมังคลังยาจามะ อาหารและน้ำนี้ข้าพเจ้าถวายแล้ว ขออนุญาตนำไปรับประทานเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าและลูกหลานของข้าพเจ้า ขอพระพุทธองค์เมตตาทำให้เป็นอาหารทิพย์ ผู้รับประทานจะมีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยอันตรายและอุปสรรคปัญหาใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเถิด สวัสดีวันพระนะคะ วันนี้วันพระเราก็ได้เก็บดอกไม้ที่ปลูกไว้บริเวณรอบๆบ้านนี้มาถวายพระ แล้วก็สวดมนต์ทำวัดเย็นนะคะ เอ่อ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ดอกไม้สดและไม้มงคลที่เราปลูกเองนะคะ เอามาบูชาพระใช้สักการะพระ มีทั้งไม้มงคลอันนี้คือต้นรวยไม่เลิก รวยไม่เลิกนะคะ อันนี้เงินไหลมาค่ะ เงินไหลมา อันนี้ดอกพุธเศรษฐีค่ะ เป็นพุธชมพูนะคะ แล้วก็มีดอกเข็มขาวนะคะ ดอกพุธ เงินไหลมานี่จะเป็นหลัก เป็นหลักอยู่ในนี้เลยนะคะ คือตัดมาแล้วใส่จากการใส่น้ำไว้เนี่ย เขาอยู่ได้นานมากเลยค่ะ เนี่ยสามเดือนได้กว่าแล้วมั้งเนี่ย เขาก็ค่อยๆแตกยอดแตกหน่อของเขา ส่วนดอกไม้นี่เราก็เอามาเปลี่ยนนะคะ พอมันวันพระหนึ่งเราก็เก็บมาเปลี่ยน เหตุที่เราไม่นิยม ด้วยเหตุผลที่ว่าเราไม่ชอบที่จะซื้อดอกไม้จากตลาดเอามาบูชาพระนะคะ เพราะว่า เอ่อ ดอกไม้ที่เขาปลูกเพื่อการจำหน่ายอ่ะ เขาจะฉีดยาค่ะ ต้องฉีดยาใส่ปุ๋ยเคมีอะไรเยอะแยะเลย เพื่อให้มันมีดอก เพราะโดยธรรมชาติดอกไม้เนี่ยมันก็มักจะมีแมลงใช่ไหมคะ พอแมลงมากินมันก็จะไข่เป็นหนอน แล้วมันก็กัดกิน มันนั้นผลผลิตของเขาก็จะไม่ได้ เขาจึงต้องฉีดยา เนี่ยเดี๋ยวนี้วัดใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่รับดอกไม้สดจากตลาด แล้วนะคะ เพราะว่าสารตกค้างมันเยอะมาก แต่เราใช้ดอกไม้สดที่เราปลูกเอง ไม้มงคลดอกอะไรก็ได้ค่ะที่เราปลูก แต่ถ้าเป็นดอกไม้มงคลนะยิ่งดีเลย เราใช้ในการบูชาพระ กราบไหว้พระแล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตาทุกวันพระนะคะ วันธรรมดาเราก็บางทีเราก็มาเวลามีอะไรไม่สบายใจกลุ้มใจเราก็มา มุมนี้คือมุมของพระโพธิสัตว์นะคะ พระโพธิสัตว์ก็จะอยู่มุมข้างๆกันนะคะ เคยมีแม่ชีท่านหนึ่ง ถ้าจำจำไม่ผิดเนี่ยแลจะเป็นแม่ชีทศพร ท่านเคยเทศนาธรรม บอกไว้ว่าถ้าเราใช้ดอกไม้แห้ง ดอกไม้สำเร็จพวงมาลัยแห้งๆ เอามาบูชาพระเนี่ย ชีวิตเราก็จะเฉาเฉาเหี่ยวแห้งนะคะ ไม่สดชื่น เพราะดอกไม้แห้งเนี่ย มันสวยแบบแห้งๆ ไม่สดชื่นค่ะ และถ้าเราทำธุรกิจค้าขายใดๆก็ตาม เราก็ไม่ได้เงินสดนะคะ เพราะเราอะใช้ของแห้งมาทำบุญ เราก็จะได้แต่เงินเชื่อ มีคนเซ็นเช็คแล้วเช็คเด้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีคนมายืมเงินแล้วไม่คืนเนี่ยค่ะ เงินแห้งอะค่ะ เราก็จะได้แต่เงินแห้ง เพราะนั้นก็เลยเปลี่ยนมุมมองจากการ อ่า เมื่อก่อนนี้ก็จะมีไอ้ดอกบัวที่แบบทำสำเร็จนะคะ กะว่าตั้งไว้ทีเดียวยาวเลย ไม่ต้องคอยเปลี่ยน แต่นั่นน่ะมันก็อาจจะได้สำหรับบางคนนะคะ แต่ถ้าเราละเอียดนิดนึง เราคิดว่าเราทำสิ่งใดเราก็ได้สิ่งนั้น เพราะนั้นถ้าเราเอาดอกไม้สดและไม้มงคลเนี่ยมาบูชาพระ ชีวิตเราก็จะสดชื่นและเป็นมงคลนะคะ พระทุกองค์ในในห้องนี้ศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเรากราบพระเนี่ยเราก็นึกว่าเรากำลังกราบพระพุทธเจ้า นะคะ รูปพระพุทธรูปเหล่านี้เป็นองค์แทน เป็นเหมือนวัตถุสมมุติซึ่งเป็นองค์แทน เราก็นึกว่าพระพุทธองค์มาประทับอยู่ตรงนี้อยู่ในนี้ แล้วเราก็กราบเราคิดว่าเรากราบพระพุทธเจ้าเราไม่ได้กราบพระพุทธรูปนะคะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นมีพุทธบารมีอยู่แล้ว พระพุทธรูปทั้งหลายก็เลยมีความศักดิ์สิทธิ์ มันอยู่ที่จิตของเราในการคิดถึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาเห็นคลิปนี้แล้วได้ไอเดียดีๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์แล้วส่งต่อไปด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ และชีวิตท่านมีความสุขสดชื่นใช้ดอกไม้สดในการกราบพระนะคะ ถ้าหาไม่ได้ใช้มือสิบนิ้วของเรานี่แหละค่ะ กราบให้ครบสิบนิ้วให้ถึงพื้นนะคะ เวลาไปตามวัดต่างๆเนี่ย ดอกไม้ที่ดอกไม้สดที่เขาเวียนเทียนที่เขาวางอยู่ที่แล้วให้เราหยอดอ่ะ เอ่อ ตัวเองก็ไม่เคยจะไม่นิยมที่จะใช้ดอกไม้เหล่านั้นนะคะ ไปวัดต่างๆเนี่ย เอาเงินหยอดตู้ไปเลยค่ะ เพราะ เพราะ เพราะว่าวัดอะเขาก็ต้องการปัจจัยที่มีดอกไม้ให้แล้วให้เราหยอดเงินก็คือต้องการปัจจัยดอกไม้ก็เวียนเทียนกัน เราไม่ต้องใช้ดอกไม้หรอกค่ะ เราเอาเงินหยอดตู้เลย จะทำบุญตู้ไหนก็ทำไปเลยค่ะ แล้วก็ไปกราบพระด้วยมือเปล่า เพราะมีความคิดเอาเอง นี่คิดเองนะคะ ว่าดอกไม้ทั้งหลายเหล่านั้นที่อยู่ที่วัดเนี่ย มันเป็นสินค้ามือสองค่ะ มันของมือสองอะใช้แล้วใช้อีกใช้ซ้ำอะอะไรอย่างเงี้ย นะ เราเอาเงินทำบุญไปเลยค่ะ ปัจจัยทำบุญแล้วก็ไปนั่งกราบ ธูปเทียนไม่ต้องจุดก็ได้ เพราะว่ามันก็เป็นมลพิษอย่างหนึ่ง มันสำคัญที่จิตของเรานะคะ จิตเรามีความศรัทธา กราบงามๆ ไม่ใช่ไปกราบผับผับผับแล้วก็เสร็จ ขอนั่นขอนี่มันก็ไม่ได้บุญน้อย ไม่ได้บุญเท่าไหร่นะคะ ได้น้อยไป ไปค่อยๆกราบ เราคิดว่าเรากราบพระพุทธเจ้า นั่งนิ่งๆ ทำจิตให้เป็นสมาธิ สวดอิติปิโสสักหน่อยนึง อ่า ตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำสมาธิสักห้านาที สิบนาที แล้วก็อุทิศบุญให้เทวดาที่อยู่ที่นั่น แค่นี้แหละค่ะ บุญมหาศาลแล้วค่ะ ดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยเป็นองค์ประกอบนะคะ เป็นอามิสบูชา ซึ่งถ้ามันไม่บริสุทธิ์อ่ะ คือมันมาจาก เอ่อ บางทีมันก็ใช้แล้วใช้อีก ผ่านมือเชื้อโรคอะไรเยอะแยะไปหมดแล้ว สารตกค้างด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนของไม่บริสุทธิ์ เราเอามือของเราสิบนิ้วกราบไปเลยค่ะ ขอกราบอาราธนาบุญบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ คุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงไปถึงผู้ชมและผู้ติดตามคลิปนี้ คลิปของช่องนี้ทุกๆท่านนะคะ ที่นี่คือห้องพระ ของบ้านแอดมินนะคะ เป็นห้องพระภายในบ้านค่ะ พระทุกองค์ที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์หมดเลยนะคะ เพราะความศักดิ์สิทธิ์และพลังพุทธคุณนั้นอยู่ที่องค์จริงค่ะ ส่วนรูปนี่คือรูปวัตถุสมมุตินะคะ อันนี้คือสมเด็จพ่อองค์ปฐม ซึ่งบูชามาจากวัดท่าทรงค่ะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำผู้เป็นต้นตำรับนะคะ และเราบูชาด้วยไม้มงคลค่ะ อันนี้คือเงินไหลมาดอกเข็ม นะคะ เงินไหลมาดอกเข็ม เราใช้ไม้มงคลในการสักการะบูชา เราไม่ค่อยนิยม เอ่อ ซื้อดอกไม้จากตลาดนะคะ เพราะว่ามันจะมีสาร สารตกค้างนะคะ ดอกเข็มขาวค่ะ ดอกเข็มขาว ดอกดกสวยมากเลย เกิดจากว่า เพิ่งจะตัดกิ่งเขา พอฝนตกกิ่งกิ่งแก่มันโทรมๆเนาะ อ่า นายแม่อยู่บ้านอยู่ว่างก็ตัดกิ่งสิคะ ตัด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  ปรากฏว่าพอตัดเสร็จเขาแตก แตกดอกเลยค่ะ แตกออกมาเป็นดอกเลย เยอะเลยดูสิคะ เยอะไปหมดเลย ดอกเข็มขาว ดอกเข็มนี่ก็เป็นไม้มงคลอย่างหนึ่งนะคะแสดงถึงความมีภูมิปัญญาความเฉลียวฉลาด นู่นนะคะ ข้างบนอีกนู่นเยอะแยะเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกทั้งนั้นเลยค่ะ งดงามมาก เข็มขาวค่ะ แล้วก็มีลูกนะคะ ต้นอ่อนเขาเกิดมาใหม่เยอะแยะเลยอ่ะ ใครอยากได้บ้าง เอาใครอยากได้มารับเลยค่ะ มาตัดเอาไปเลยค่ะ มีลูกมัน ลูกมันต้นเล็กๆ อยู่ข้างใต้นี้แหละค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ วันพักผ่อนคือวันแห่งความสุขนะคะ วันนี้เราจะแชร์ไอเดียง่ายๆของการสร้างความสุข มีเงิน สิบ บาท ยี่สิบ บาท ก็ทำได้นะคะ นั่นคือการปลูกไม้มงคล ซึ่งเป็นการ เอ่อ หาความสุขแบบง่ายๆ มันได้ทั้งความสุขได้ทั้งกำไรชีวิต และได้ความเป็นมงคลด้วยนะคะ เงินจะเข้าบ้านโชคดีมาก คำว่าโชคนี่หมายถึงเน้นว่ามาจากการงานนะคะ ไม่ได้เน้นการเสี่ยงโชคซื้อหวยหรือพนันใดๆนะคะ อ่ะ ต้นนี้คือเงินไหลมาพันด่างชมพูนะคะ ปลูกในกระถางรดน้ำอัตโนมัติค่ะ นี่คือกระถางรดน้ำอัตโนมัติขนาด ห้า นิ้วนะคะ ราคาปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บาท แต่อันเนี้ยซื้อมาตอนที่เขาเอ่อโปรโมชั่น Payday ลดราคานะคะ จาก Lazada เอ่อ ข้างในเขาเนี่ยจะเป็น เอ่อ มีไส้เหมือนตะเกียงอะค่ะ ไส้ตะเกียง เราใส่น้ำไว้เนี่ย แล้วไม่ต้องคอยดูแลนะคะ เนี่ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ พอเขาแห้งแล้วก็เติมน้ำใหม่ แล้วเขาจะโตไวมาก เนี่ยใบที่ม้วนขึ้นมานี่คือใบที่แตกใหม่นะคะ เงินไหลมาทุกสายพันธุ์อะ เวลาแตกใบใหม่มันจะม้วนใบขึ้นมานะคะ แล้วเมื่อเขาโตแล้ว <coughs> นี่ต้นนี้คือ ยี่สิบ บาทนะคะ ซื้อมา ยี่สิบ บาท นะ กระถางนี้ก็จำได้ว่าประมาณ ยี่สิบห้า บาท หรือ ยี่สิบเก้า บาทนี่แหละค่ะ นะคะ จากราคาปกติประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ บาท ซื้อตอนที่เขาลดราคานะคะ แล้วเมื่อเขาโตเนี่ย ใบของเขาจะ กางออกแล้วก็ใหญ่แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือใบที่กางออกแล้วออกสีด้วยนะคะ จะเป็นสีเขียวชมพูนะ เขาเรียกพันธุ์ด่างชมพูนะคะ จาก ยี่สิบ บาท เราเอาตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ ตั้งไว้ในบ้านหน้าร้าน ร้านอาหารร้านกาแฟก็ได้นะคะ ยี่สิบ บาทใส่กระถางนี่ราคาร้อยหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยไซส์เนี้ยนะคะ แล้วยิ่งโต พอโต นี่ค่ะ เราก็เปลี่ยนถาง ถางนี้ก็ซื้อมาจาก เอ่อ Lazada เหมือนกันนะ ถางอันนี้เขาเรียกถางมินิมอลขนาด ห้า นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ พอเขาโตแล้วก็ใหญ่ ยิ่งใหญ่ยิ่งราคาแพงค่ะ เนี่ย สามสี่ร้อยนะคะ ถังเนี้ย นะคะ ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงค่ะ ยิ่งโตยิ่งแพง เพราะนั้นเราสามารถเลี้ยงไว้เพื่อความบันเทิงความสุขความในอารมณ์ แล้วก็ขายได้ดีด้วยค่ะ เพราะไม้มงคลเหล่านี้ราคาดีนะคะ ต้นทุนไม่ต้องแพง เราซื้อเล็กๆมาแล้วก็เลี้ยงเขาให้โต ใช้เวลานะ เอ่อ ไม่นานค่ะ เดือน สองเดือน สามเดือน ขายไม่ได้มันก็ให้พลังความสุขให้ความเป็นมงคลกับเรา ขายได้มันก็ให้กำไรถูกไหมคะ เอาไปตั้งไว้ตรงไหนมันก็ให้พลังมงคลกับที่ร้านนั้น นี่คือเงินไหลมาพันด่างชมพูนะคะ เนี่ย กระถางนี้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้าใครอยากได้ ถ้าตั้งตามโต๊ะเนี่ย ตามร้านอาหารเนี่ย แค่เราปักป้ายชื่อ แล้วก็ปักราคาไว้เนี่ย ใครไม่ซื้อก็นั่งชมไป เขาก็ได้พลังความสุข ใครอยากได้สนใจเดี๋ยวเขาก็ซื้อไป แล้วเราก็เอาต้นใหม่มาตั้งใหม่ นอกจากนี้แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะคะ พันธุ์เดียว สีเดียวกันค่ะ อันนี้คือออมชมพู ตอนซื้อมาเนี่ย ยี่สิบบาท เขาใส่ถังมาแบบนี้นะคะ เป็น เป็นถังขนาดสามนิ้ว เขาใส่มาแบบนี้ค่ะ ส่งมา เราเอามาเปลี่ยนกระถางค่ะ ที่จริงจะปลูกในกระถางรดน้ำอัตโนมัติแบบนี้ก็ได้นะคะ เขาก็จะโตเร็ว แต่นี่เราเอาเปลี่ยน เปลี่ยนแบบเอามาปลูกในกระถางแบบนี้นะ กระถางนี้ก็ซื้อมาเหมือนกัน สั่งมาจาก Lazada เก้า บาทกว่าๆค่ะ เก้า บาท ตีซะสิบ บาทกลมๆ กระถางเนี่ย สิบ บาทนะคะ ต้นไม้ ยี่สิบ รวมแล้ว สามสิบ บาท มีจานรองมาให้ด้วยนะคะ สิบ บาทเนี่ย พอใส่ถางแล้ว หนึ่งร้อย เลยค่ะ หนึ่งร้อย เลยค่ะ ต้นเตี้ยๆอย่างเงี้ย หนึ่งร้อย เลย นี่กระถางห้านิ้วนะคะ อ่า แล้วถ้าตั้งไปตั้งมาเขาโต นี่คือรุ่นที่โตแล้วนะคะ เปลี่ยนถางค่ะ ถางใหญ่ขึ้น อันนี้ถาง หกจุดห้า นะคะ อันนี้ ห้า นิ้ว พอโตแล้วก็ใหญ่ขึ้น หกจุดห้า ยิ่งโตยิ่งราคาแพงนะ ไซส์นี้ ไซส์ หกจุดห้า เนี่ย ราคา สองสามร้อย เป็นอย่างต่ำนะคะ นะ ไม้แบบนี้ สองสามร้อย เป็นอย่างต่ำจาก ยี่สิบ บาท ถางนี่ สิบเก้า บาทค่ะ ไซส์ หก หกจุดห้า นิ้ว สิบเก้า บาทนะคะ ยิ่งโตยิ่งมีราคา เพราะนั้นเราสามารถเอาไปวางไว้ตามร้านกาแฟ ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านข้าวแกงนะคะ มันช่วยให้มาให้ความเป็นมงคล ให้ความเพลิดเพลินกับลูกค้า แล้วก็ให้รายได้ด้วยค่ะ ได้กำไรชีวิตด้วยค่ะ